Good morning, Vietnam!
สงครามเวียดนาม คือสงครามที่ทรงอิทธิพลและมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งมากที่สุดในศตวรรษที่ 20 นอกจากจะเป็นการต่อสู้ระหว่างกองทัพต่างชาติแล้ว ยังเป็นมหาสงครามของอุดมการณ์และการแสวงหาเอกราชที่ขยายวงกว้างจากเวียดนามสู่เวทีโลก เวียดนามในช่วงศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิฝรั่งเศส ซึ่งเข้ามาบีบคั้นเศรษฐกิจและสังคมของประชาชนท้องถิ่น แต่เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองได้เกิดขึ้น ญี่ปุ่นก็เข้ามายึดครองเวียดนามแทนที่ฝรั่งเศส ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ชาวเวียดนาม ตื่นตัวและลุกขึ้นต่อสู้เพื่อปลดปล่อยตนเองจากการครอบงำของต่างชาติ หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ฝรั่งเศสก็มีความพยายามที่จะกลับมาควบคุมเวียดนามอีกครั้ง ท่ามกลางความไม่พอใจและความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โฮจิมินห์นักปฏิวัติผู้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการต่อสู้เพื่อเอกราช ได้ก่อตั้งขบวนการเวียดมิน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลักดันเวียดนามให้เข้าสู่สงครามเพื่อปลดปล่อยดินแดนของตนเอง The Lecture คลิปนี้ครับ เราจะพาทุกท่านย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทางประวัติศาสตร์ไล่เรียงเหตุการณ์สำคัญตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคมของฝรั่งเศส และการเปลี่ยนแปลงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์และขบวนการเวียดมินรวมไปถึงยุทธการที่เดียงเบียงฟู ที่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ก่อนที่สงครามเวียดนามจะขยายตัวเข้าสู่ความขัดแย้งระหว่างเวียดนามเหนือและใต้ในยุคถัดไป ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 เวียดนามถูกดินแดนที่เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิฝรั่งเศส ที่เรียกว่าอินโดไชน่าฝรั่งเศสเริ่มล่าอาณานิคมเวียดนามอย่างจริงจังในช่วงปีคริสตศักราชที่ 1858 เมื่อกองทัพฝรั่งเศสได้บุกเข้าไปในเมืองดานัน จากนั้นก็เริ่มขยายอำนาจไปยังส่วนต่างๆของเวียดนาม จนสามารถที่จะยึดครองได้ทั้ง3ภูมิภาค อันได้แก่ตะวันออกเฉียงเหนือ กลาง และตอนใต้ รวมทั้งลาว กัมพูชา เข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอินโดจีนในเวลาต่อมา การปกครองของฝรั่งเศสมีลักษณะการปกครองแบบอาณานิคมที่เข้มงวด ฝรั่งเศสได้จัดตั้งระบบการปกครองแบบรวมศูนย์ ซึ่งตั้งผู้ว่าราชการฝรั่งเศสเป็นผู้ควบคุมดูแล แทนกษัตริย์เวียดนามที่กลายเป็นเพียงหุ่นเชิด หน้าที่สำคัญของฝรั่งเศส คือการบริหารทรัพยากรและเก็บภาษีเพื่อส่งกลับไปยังประเทศต้นทาง เศรษฐกิจเวียดนามถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างมหาศาล ฝรั่งเศสได้นำระบบเกษตรกรรมเชิงพาณิชย์เข้ามา เช่น การปลูกฝิ่น กาแฟ และยางพารา โดยใช้แรงงานชาวเวียดนามอย่างเข้มงวด สถานการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ ตกอยู่ในสภาวะความยากจน ขณะที่ชนชั้นปกครองของฝรั่งเศส และกลุ่มนายทุนต่างชาติร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ในด้านวัฒนธรรมและสังคม ฝรั่งเศสได้มีความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมเวียดนาม ด้วยการแทรกแซงระบบการศึกษา ศาสนา และการปกครอง โดยมีการส่งเสริมการศึกษาแบบฝรั่งเศส และการสนับสนุนการเผยแพร่ศาสนาคริสต์คาทอลิก ซึ่งเป็นการเบียดเบียนและลดทอนบทบาทของวัฒนธรรมและศาสนาของเวียดนามดั้งเดิม นอกจากนี้ชาวเวียดนามส่วนใหญ่ยังถูกปฏิเสธโอกาสทางการเมือง และสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆมากมาย ผลพวงจากการปกครองแบบอาณานิคมของฝรั่งเศสทำให้เกิดความตึงเครียดในสังคมเวียดนามมากขึ้นเรื่อยๆ การกดขี่ข่มเหง ความไม่เสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคมทำให้เกิดการต่อต้านและลุกขึ้นต่อสู้ในรูปแบบต่างๆมากมาย ตั้งแต่การประท้วงเล็กๆ ไปจนการก่อกบฏ โดยเฉพาะในช่วงปลายคริสตศตวรรษที่ 19 และต้นศตวรรษที่ 20 ขบวนการชาตินิยมและคอมมิวนิสต์เริ่มปรากฏตัวขึ้นเป็นครั้งแรก หนึ่งในบุคคลสำคัญที่ถือกำเนิดขึ้นในยุคนี้ คือโฮจิมินห์ โฮจีมินห์ หรือลุงโฮ นักปฏิวัติ ผู้ซึ่งกลายเป็นผู้นำคนสำคัญในการต่อสู้เพื่อเอกราชของเวียดนาม แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคของโฮจิมินห์ สงครามโลกครั้งที่สองก็ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในภูมิภาคนี้อย่างรุนแรง และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์เวียดนาม ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อจักรวรรดิญี่ปุ่นได้เริ่มขยายอำนาจในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์พวกเขาก็ได้บุกเข้ายึดเวียดนามในปีคริสตศักราชที่ 1940 แทนที่ฝรั่งเศสซึ่งในเวลานั้นอยู่ภายใต้การยึดครองโดยเยอรมันในยุโรป ญี่ปุ่นไม่ได้ยกเลิกอำนาจของฝรั่งเศสโดยสิ้นเชิง แต่ใช้รัฐบาลอาณานิคมฝรั่งเศสในการเป็นรัฐบาลหุ่นเชิด เพื่อบริหารจัดการภายในประเทศ โดยยังคงความเป็นไปให้เอื้อประโยชน์ต่อจักรวรรดิญี่ปุ่นเอง การยึดครองของจักรวรรดิญี่ปุ่นนั้น มีผลอย่างใหญ่หลวงต่อเวียดนาม ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม ญี่ปุ่น ได้ใช้ทรัพยากรจากเวียดนาม เพื่อสนับสนุนกองทัพและสงครามของตนเอง ส่งผลทำให้เกิดสภาวะขาดแคลนอาหาร และสินค้าอุปโภคบริโภคภายในเวียดนามอย่างหนัก ภัยแล้งและน้ำท่วมได้ซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชน จนเกิดสภาวะอดอยากอย่างรุนแรงในปีค.ศ. 1944 ถึง 1945 ได้ฆ่าชีวิตชาวเวียดนามไปนับล้านคน ในขณะเดียวกัน ความอ่อนแอของรัฐบาลฝรั่งเศส ในฐานะรัฐบาลหุ่นเชิด ทำให้กลุ่มชาตินิยมชาวเวียดนามได้เคลื่อนไหวมากขึ้น ขบวนการเวียดมิน ที่นำโดยโฮจิมินห์ก็ได้เพิ่มความเข้มแข็งโดยใช้สถานการณ์นี้ในการสร้างความชอบธรรมในการเรียกร้องเอกราช และอิสรภาพ จากทั้งจักรวรรดิญี่ปุ่น และฝรั่งเศส มีนาคมค.ศ.ที่ 1945 ญี่ปุ่นได้ทำการกวาดล้างอำนาจของฝรั่งเศสในเวียดนามอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีการจับกุมเจ้าหน้าที่ของฝรั่งเศส และยกเลิกการปกครองของฝรั่งเศสในดินแดนนี้ ทำให้เวียดนามทำการประกาศเอกราชในนามของจักรวรรดิญี่ปุ่น ภายใต้การนำโดยจักรพรรดิเบาได แต่อย่างไรก็ดี การประกาศเอกราชของเวียดนามครั้งนี้นั้น เป็นแค่การสร้างภาพลวงตาเพราะอย่างไรก็ดีญี่ปุ่น ก็ยังคงควบคุมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองได้สิ้นสุดลง ในปีค.ศ. 1945 ญี่ปุ่นได้ยอมจำนนต่อฝ่ายสัมพันธมิตร ส่งผลให้เกิดช่องว่างทางอำนาจของเวียดนามเกิดขึ้น โอกาสสำหรับขบวนการเวียดมินและลุงโฮจิมินห์ ก็ได้มาถึงในการประกาศเอกราชและต่อสู้เพื่อความเป็นอิสระของชาติ หลังจากญี่ปุ่นยอมแพ้ในปลายปี 1945 ฝรั่งเศส ซึ่งเคยสูญเสียการควบคุมเวียดนามในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีความพยายามที่จะแทรกแซงและกลับมาควบคุมดินแดนนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยหวังว่าจะฟื้นฟูอาณานิคมในแถบภูมิภาคอินโดจีน ที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจและมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาค แต่สถานการณ์ในเวียดนามณเวลานั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป กันยายนในปีเดียวกัน โฮจิมินห์และขบวนการเวียดมินได้ประกาศการจัดตั้งสาธารณรัฐประชาธิปไตยเวียดนามอย่างเป็นทางการที่กรุงฮานอย โดยโฮจิมินห์ได้ประกาศเอกราชของเวียดนามอย่างเด็ดขาดต่อโลกภายนอก และเรียกร้องให้ฝรั่งเศสยุติการปกครองแบบอาณานิคมในเวียดนาม อย่างไรก็ดีฝรั่งเศสไม่ยอมรับในการประกาศเอกราชครั้งนี้ และส่งกองทหารเข้ามาใหม่ในปี 1946 เพื่อยึดครองพื้นที่หลายแห่งที่สำคัญในเวียดนามใต้ โดยเฉพาะเมืองไซง่อน ฝรั่งเศสมีความพยายามที่จะตั้งรัฐบาลลูกผสมที่เรียกว่าสาธารณรัฐเวียดนาม ที่มีจักรพรรดิบ๋าวไดเป็นประมุข เพื่อสร้างสัญลักษณ์ว่าเวียดนามนั้นมีการปกครองด้วยตนเอง แต่จริงๆแล้วก็ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของฝรั่งเศส ความขัดแย้งระหว่างขบวนการเวียดมิน ซึ่งต้องการเอกราชอย่างเต็มรูปแบบ และฝรั่งเศสที่มีความพยายามที่จะกลับมาปกครองอาณานิคมเดิม นำไปสู่การปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ในปี 1946 ได้เกิดสงครามอาณานิคมครั้งที่สอง ระหว่างเวียดนามและฝรั่งเศส หรือที่รู้จักกันในชื่อสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง สงครามนี้เป็นสงครามที่ยืดเยื้อและมีความรุนแรงสูง ฝ่ายเวียดมินใช้วิธีสู้รบแบบกองโจร และรบในป่าดิบชื้น เพื่อชิงความได้เปรียบ จากกองทัพฝรั่งเศสที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เหนือกว่ามาก ซึ่งขณะเดียวกันที่ชาวเวียดนามส่วนใหญ่นั้นสนับสนุนขบวนการเวียดมินเพราะเห็นว่าเป็นผู้ต่อสู้เพื่ออิสรภาพของชาติ สงครามนี้ยืดเยื้อยาวนานหลายปี แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือการรบที่เดียงเบียงฟู ในปี 1954 ซึ่งกลายเป็นการพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ของฝรั่งเศส และเป็นเหตุผลที่ทำให้ฝรั่งเศสต้องถอนทัพออกจากเวียดนามในเวลาต่อมา ยุทธการที่เดียงเบียงฟูถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง ระหว่างกองทัพฝรั่งเศสและขบวนการเวียดมิน ที่นำโดยโฮจิมินห์หรือสหายสูง ฝรั่งเศส เลือกที่จะตั้งฐานทัพในเมืองเดียงเบียงฟู ซึ่งตั้งอยู่กลางพื้นที่หุบเขาทางตะวันตกเฉียงเหนือของเวียดนาม เพื่อป้องกันไม่ให้เวียดมินเข้ามายึดพื้นที่ และหวังว่าจะเป็นการตัดเส้นทางลำเลียงยุทธภัณฑ์และกำลังคนของฝ่ายเวียดมินจากลาวและการสนับสนุนของจีน ฝรั่งเศสเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้นั้นจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่แข็งแรงและมีความได้เปรียบในด้านอาวุธหนักรวมถึงการต่อต้านการโจมตีของเวียดมินได้ แต่อย่างไรก็ตาม ฝ่ายเวียดนามหรือว่าเวียดมินก็ได้ใช้ยุทธวิธีทางการรบแบบกองโจร และการวางกับดักทางยุทธศาสตร์ รวมทั้งอาศัยความชำนาญในภูมิประเทศที่ซับซ้อน พวกเขาได้ลำเลียงปืนใหญ่และอาวุธหนักเข้าไปตั้งป้อมโดยไม่ถูกกองทัพฝรั่งเศสตรวจจับได้ การสู้รบในเดียงเบียงฟูได้ดำเนินไปยาวนานกว่า 55 วันอย่างดุเดือด ฝ่ายเวียดมินได้ใช้การล้อมปราบและโจมตีฐานทัพฝรั่งเศสอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่น และความชำนาญในการรบพื้นที่ภูเขา สุดท้ายแล้วกองทัพฝรั่งเศสก็ได้ถูกล้อมจนต้องพ่ายแพ้ในพฤษภาคมปี 1954 การพ่ายแพ้ที่เดียงเบียงฟูถือเป็นการล้มเหลวครั้งใหญ่ของกองทัพฝรั่งเศสในสงครามนี้ ส่งผลให้รัฐบาลของฝรั่งเศสนั้นจะต้องตัดสินใจถอนกำลังออกจากเวียดนาม และเจรจาสันติภาพที่เจนีวาในปีเดียวกัน หลังยุทธการที่เดียงเบียงฟู ตัวแทนของฝรั่งเศส และขบวนการเวียดมิน รวมถึงตัวแทนของประเทศใหญ่ๆในโลก ได้มารวมตัวกันเพื่อประชุมเจรจาสันติภาพที่เจนีวาในปี 1954 โดยมีเป้าหมายเพื่อยุติสงคราม และกำหนดอนาคตของเวียดนาม ข้อตกลงเจนีวามีสาระสำคัญ คือการแบ่งเวียดนามออกเป็นทั้งหมด2ขั้ว ที่เส้นขนานที่ 17 โดยเวียดนามเหนือจะอยู่ภายใต้การปกครองและการควบคุมโดยรัฐบาลคอมมิวนิสต์ของเวียดนามเหนือที่นำโดยโฮจิมินห์ ส่วนเวียดนามใต้ จะอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศส ข้อตกลงนี้ยังมีการให้เลือกตั้งทั่วไปในปี 1956 เพื่อรวมประเทศให้เป็นหนึ่งเดียว แต่ด้วยความไม่ไว้วางใจ และการขัดแย้งทางการเมือง การเลือกตั้งนี้นั้นจึงไม่ได้ถือกำเนิดขึ้น และเวียดนามใต้ก็ได้ก่อตั้งรัฐบาลที่มีนโยบายในการต่อต้านคอมมิวนิสต์อย่างเข้มงวด หลังจากฝรั่งเศสถอนตัวจากเวียดนามในปี 1954 สหรัฐอเมริกาได้ก้าวเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของรัฐบาลเวียดนามใต้ เพื่อปกป้องไม่ให้เวียดนามตกอยู่ภายใต้การปกครองของคอมมิวนิสต์ในยุคสงครามเย็น สหรัฐอเมริกาได้ใช้นโยบายโดมิโนที่เชื่อว่าถ้าเวียดนามล้มลงเป็นคอมมิวนิสต์แล้ว ประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะล้มเป็นคอมมิวนิสต์ตามกัน สหรัฐอเมริกา เริ่มที่จะให้การสนับสนุนทางการเงิน และทางการทหารแก่เวียดนามใต้ รวมถึงส่งที่ปรึกษาทางทหารเข้ามาช่วยฝึกฝนและสนับสนุนกองทัพเวียดนามใต้ ตั้งแต่กลางทศวรรษที่ 1950 อย่างไรก็ดี ความขัดแย้งระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ยังคงรุนแรง ฝ่ายเวียดนามเหนือได้รับการสนับสนุนโดยกลุ่มกบฏเวียดกง ในเวียดนามใต้ซึ่งใช้วิธีสู้รบแบบกองโจรเพื่อโค่นล้มรัฐบาลเวียดนามใต้ สถานการณ์ในเวียดนามจึงตกอยู่ในสภาวะสงครามกลางเมือง และสงครามกองโจรที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยสหรัฐอเมริกาต้องเผชิญกับการตัดสินใจที่เข้าแทรกแซงในสงครามนี้อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งจะนำไปสู่สงครามเวียดนามในระยะเวลาต่อมา หลังจากที่สหรัฐอเมริกา ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในเวียดนามใต้ในช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 สงครามเวียดนามก็ได้เข้าสู่ช่วงเวลาที่รุนแรงและซับซ้อนยิ่งขึ้น การแทรกแซงของสหรัฐอเมริกา ไม่ได้จำกัดเพียงแค่การส่งที่ปรึกษาทางทหาร หรือการให้ความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจ แต่ขยายวงกว้างไปสู่การส่งกำลังพล และยุทโธปกรณ์จำนวนมากเพื่อสนับสนุนรัฐบาลเวียดนามใต้ ในการต่อสู้กับขบวนการเวียดกง และกองทัพเวียดนามเหนือ ขบวนการเวียดกงได้ใช้วิธีการรบแบบกองโจร ที่เน้นในการโจมตีอย่างรวดเร็วและถอยอย่างรวดเร็ว เพื่อหลีกหนีกำลังทหารที่มีอาวุธหนักของสหรัฐอเมริกา และเวียดนามใต้ การรบในพื้นที่ป่าเขาและหมู่บ้าน ทำให้การใช้กำลังของทหารสหรัฐเป็นไปอย่างยากลำบาก และเสียเปรียบ ในขณะเดียวกันที่อเมริกาได้ใช้ยุทธวิธีทางอากาศอย่างหนักหน่วง ในการทิ้งระเบิดแบบไม่เลือกเป้าหมายในเขตชนบท เพื่อพยายามทำลายฐานที่มั่นและความมั่นคงของฝ่ายตรงข้าม สงครามเวียดนามจึงเป็นสงครามที่เต็มไปด้วยความรุนแรง และการสูญเสียมากมาย โดยมีผู้เสียชีวิตจากทั้งสองฝ่าย และพลเรือนเป็นจำนวนมหาศาล ขณะเดียวกันที่สงครามนี้ ยังเป็นสงครามที่สร้างความขัดแย้งทั้งการเมืองและสังคมภายในอเมริกาเองด้วย จนนำไปสู่การเคลื่อนไหวทางการเมืองในการต่อต้านสงครามเวียดนามไปเป็นวงกว้าง ในเดือนมกราคมค.ศ. 1968 ขบวนการเวียดกงและกองทัพเวียดนามเหนือได้เปิดฉากยุทธการที่ยิ่งใหญ่ ที่เรียกว่า Test of Francis ซึ่งเป็นปฏิบัติการการโจมตีแบบประสานงานกันในหลายเมือง และฐานทัพสำคัญของเวียดนามใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงไซง่อนปัจจุบันคือโฮจิมินห์ซิตี้และเมืองฮูเอ การโจมตีในช่วงเทศกาลตรุษเวียดนามครั้งนี้ ถือว่าเป็นความประหลาดใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับกองทัพสหรัฐ และรัฐบาลเวียดนามใต้ เพราะตามธรรมเนียมแล้ว เทศกาลนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาสงบสงคราม แม้ว่าการโจมตีครั้งนี้ไม่ได้ประสบผลสำเร็จในแง่ของการยึดครองพื้นที่อย่างถาวร แต่กลับส่งผลทางด้านจิตวิทยาอย่างใหญ่หลวงต่อประชาชนชาวอเมริกา และผู้บริหารรัฐบาลสหรัฐเพราะแสดงให้เห็นว่ากองทัพเวียดกงมีกำลังรบ และมุ่งมั่นอย่างมาก แม้จะถูกกดดันอย่างหนักในสนามรบก็ตาม
So I see very happy. I cannot say anything now.
You think it's right to stop fighting?
Yeah, that's right. Yeah, because the Vietnamese people all the fight, but more than 25 years now. So now we don't stop fighting. We know. I'm very happy. Very happy for all the kids and me, all the people of the Vietnamese army.
ยุทธการ Tet Offensive จึงถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ประชาชนในสหรัฐเริ่มตั้งคำถามต่อความชอบธรรมและความสำเร็จของสงครามเวียดนาม การประท้วงต่อต้านสงครามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างรวดเร็วในหลายเมืองทั่วประเทศ เวียดกงใช้ยุทธวิธีการสงครามแบบกองโจรอย่างชำนาญ ทั้งการลอบโจมตี การซุ่มยิง และการวางกับดักระเบิด และการใช้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อน ซึ่งทำให้กองทัพสหรัฐและกองทัพเวียดนามใต้ ประสบกับความยากลำบากอย่างมากในการควบคุมพื้นที่ชนบทและหมู่บ้าน เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของเวียดกง ขุดลึกและซับซ้อน ช่วยทำให้พวกเขานั้นสามารถที่จะเคลื่อนย้ายกำลังคนและอาวุธโดยไม่ถูกตรวจจับ รวมทั้งใช้เป็นฐานที่มั่นสำหรับวางแผนการโจมตี บัญชาการและหลบหนีการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้เวียดกงยังได้รับการสนับสนุนจากเวียดนามเหนือ ทั้งในด้านกำลังคน ยุทโธปกรณ์ และยุทธศาสตร์ในการส่งเสริมความแข็งแกร่งให้กับขบวนการต่อต้านเวียดนามใต้ สงครามเวียดนามไม่ได้เพียงแค่ทำลายชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวเวียดนาม แต่ยังคงส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อสังคมและเศรษฐกิจในภูมิภาค ผู้คนในชนบทต้องพลัดถิ่นหนีภัยสงคราม บ้านเรือนถูกทำลาย และการเกษตรกรรมได้รับผลกระทบอย่างหนัก ในขณะเดียวกัน สงครามยังทำให้เกิดการเคลื่อนไหวต่อต้านสงครามในระดับโลก โดยเฉพาะในอเมริกา ซึ่งกลายเป็นสงครามที่ถูกถกเถียง และตั้งคำถามในทางศีลธรรมมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอีกด้วย หลังจากยุทธการ Tet Offensive ในปีค.ศ. 1968 ที่ส่งผลสะเทือนต่อความมั่นคงของสหรัฐอเมริกาในความสำเร็จของสงคราม ประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน ได้ประกาศยุทธศาสตร์ Vietnamization หมายถึงการส่งมอบหน้าที่และความรับผิดชอบทางการทหารให้แก่กองทัพเวียดนามใต้มากขึ้น พร้อมกับการถอนกำลังของสหรัฐอเมริกาออกจากเวียดนามอย่างค่อยเป็นค่อยไป ยุทธศาสตร์นี้มุ่งหวังที่จะลดอัตราส่วนของกองทัพสหรัฐในสงครามเวียดนาม โดยไม่สูญสิ้นพื้นที่และเขตอำนาจในภูมิภาค โดยการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเวียดนามใต้ เพื่อสามารถต่อสู้กับกองทัพเวียดกงและเวียดนามเหนือได้ด้วยตนเอง อย่างไรก็ดี การถอนทัพของอเมริกาได้สร้างช่องว่างและโอกาสให้กองทัพเวียดนามเหนือและเวียดกงสามารถที่จะขยายอิทธิพลและความก้าวร้าวตั้งแต่ปีค.ศ. 1968 เป็นต้นมา ฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับสงครามเวียดนาม เริ่มที่จะเข้าสู่โต๊ะเจรจาสันติภาพที่กรุงปารีส โดยมีสหรัฐ เวียดนามเหนือ เวียดนามใต้ และขบวนการเวียดกงเข้าเจรจา การเจรจาครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อยุติสงคราม และหาทางออกทางการเมืองที่ยั่งยืน แต่โต๊ะเจรจาครั้งนี้กลับเต็มไปด้วยความตรึงเครียด และความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันในแต่ละฝ่าย ในที่สุดแล้วคริสต์ศักราช 1973 ได้มีการลงนามข้อตกลงการหยุดยิง และถอนกำลัง ซึ่งกองทัพสหรัฐ ตกลงถอนกำลังออกจากเวียดนาม ขณะที่เวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ก็ยังคงต่อสู้กันไปเรื่อยๆ ในเชิงการเมืองและอาวุธยุทโธปกรณ์ กองทัพเวียดนามเหนือและกองทัพเวียดนามใต้ ต่างก็ยังคงเดินหน้ากวาดล้างและยึดพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่อง ต่อมาในปีค.ศ. 1975 กองทัพเวียดนามเหนือได้เปิดยุทธการครั้งสุดท้าย เรียกว่ายุทธการปราบเมืองไซง่อน ซึ่งถือว่าเป็นการบุกยึดเมืองไซง่อน เมืองหลวงของเวียดนามใต้ได้สำเร็จ ส่งผลทำให้รัฐบาลเวียดนามใต้ล่มสลาย และสงครามเวียดนามก็จบลงอย่างเป็นทางการ ชัยชนะของเวียดนามเหนือ และการรวมชาติเป็นประเทศเวียดนาม ในปีค.ศ. 1970 เป็นการสิ้นสุดลงของสงครามที่กินเวลายาวนานมากกว่า 20 ปี และเปลี่ยนแปลงภูมิลักษณะทางรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไปอย่างถาวร แม้ว่ากองทัพสหรัฐจะมีอาวุธและกำลังพลที่เหนือกว่าอย่างมาก แต่สงครามเวียดนามกลับกลายเป็นความพ่ายแพ้อย่างหนักหน่วง และเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดสำหรับสหรัฐ สาเหตุหลักของการพ่ายแพ้มีกันหลายประการ เช่น ยุทธวิธีทางสงครามแบบกองโจรของเวียดกง ซึ่งเป็นวิธีที่ซับซ้อนและยืดหยุ่น การซุ่มโจมตี การใช้เครือข่ายอุโมงค์ใต้ดิน การผสมผสานกับประชาชนในพื้นที่ ทำให้กองทัพสหรัฐไม่สามารถที่จะต่อกรได้อย่างเต็มที่ ความไม่แน่นอนทางการเมือง และการสนับสนุนในสหรัฐ สงครามนี้ได้สร้างความขัดแย้งอย่างรุนแรงในอเมริกา ประชาชนจำนวนมากต่อต้านสงคราม ประท้วงและเรียกร้องให้ยุติการสู้รบ ความไม่มั่นคงในรัฐบาลและการบริหารทำให้สงครามนั้นยืดเยื้อยาวนานขึ้น ข้อจำกัดทางยุทธศาสตร์ การจำกัดการใช้กำลังและอาวุธบางประเภท เพื่อหลีกเลี่ยงการขยายตัวของสงครามและการปะทะกับจีนหรือสหภาพโซเวียต ทำให้สหรัฐไม่สามารถที่จะใช้กำลังได้อย่างเต็มที่ เมื่อถึงปีค.ศ.ที่ 1973 สหรัฐอเมริกา ต้องถอนกำลังทหารออกตามข้อตกลงปารีส หลังจากนั้นกองทัพเวียดนามใต้ที่ได้รับการฝึกฝนและการสนับสนุนจากอเมริกา ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพเวียดนามเหนือและเวียดกงได้อีกต่อไป การปกครองของเวียดนามหลังสงคราม หลังจากการล่มสลายของกรุงไซง่อนในปีค.ศ. 1975 การรวมชาติเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ในปีค.ศ. 1976 ประเทศเวียดนามก็เข้าสู่ระบอบการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ ภายใต้การนำของพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม รัฐบาลใหม่ได้ดำเนินการนโยบายต่างๆเพื่อรวมประเทศและฟื้นฟูหลังสงคราม ได้แก่ การรวมประเทศ การยุบรัฐเวียดนามใต้ และเวียดนามเหนือ และรวมเป็นประเทศเดียวกัน ภายใต้การปกครองเดียวเพื่อสร้างความมั่นคงและเสถียรภาพทางการเมือง การปฏิรูปเศรษฐกิจ เริ่มการใช้แนวทางเศรษฐกิจแบบรวมศูนย์ แต่เจอปัญหาความยากจนและขาดแคลนสินค้า จึงเริ่มปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจแบบผสมผสานในช่วงปีค.ศ. 1980 เป็นต้นมา การฟื้นฟูและพัฒนาสังคม เน้นการพัฒนาทางด้านการศึกษา สาธารณสุข และโครงสร้างพื้นฐานที่ถูกทำลายไปในสงคราม อย่างไรก็ดี ประเทศเวียดนามต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายมากมาย ทั้งการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังสงคราม ความตึงเครียดทางการเมืองกับประเทศเพื่อนบ้าน และการเผชิญหน้ากับการถูกกีดกันทางการค้ากับนานาชาติในช่วงแรกหลังจากจบสงครามเวียดนาม